สวัสดีพี่น้อง รอลุ้น รอลุ้นพี่น้อง สิเกิดอะไรขึ้นนะคะ เอ้ย พี่น้อง วันนี้นะคะ ตอนเย็น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นจะไปกินอยู่ร้านแจ่วฮ้อนนะคะ ร้านแจ่วฮ้อนนะคะ ครูชินจังน้ำตาลนะ บอสโนดนี่แหละพี่น้อง กับทีมงานนี่แหละพี่น้อง เพิ่นจะไปกินนะคะ เพิ่นบ่ได้ไปร้อยเอ็ดเด้พี่น้อง คืนนี้ที่ร้อยเอ็ดก็มีสแตมป์ ลีโอนะคะ แอนนี่นะคะ ก้องวายุนะคะ เพื่อนๆ เนาะ พี่น้อง ส่วนมื้อแลงนี่นะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หมู่เจ้าถ้าเบิ่ง ซุมไทยยโสนะคะ ซุมไทยยโสเพิ่นสิเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์นะ ไปเซอร์ไพรส์อยู่ยโสนั่นแหละ โกดังผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ บ่มีหม่องจัดดอกพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ขายจักเทื่อเนาะ โกดังแถวบ้านแถวยโส จ่งไว้ให้เฮ็ดกินอยู่นั่นแหละ พี่น้อง ข้อยเห็นแล้วข้อยเป็นตาซัง ข้อยซังไอ้ลิเกชาวเกาะน่ะแหม ข้อยซังหลาย เฮ็ดเป็นตาซัง เป็นตาซังเด้ ข้อยเห็นคลิปหนึ่ง เพิ่นบอกว่า มีคนบอกว่า ซันไปกับแม่น่ารักดี เพิ่นว่า ไปกับพ่อๆ น่ะ เอิ้นว่าแม่ แม่ลูกไปด้วยกันน่ารักดี เพิ่นน่ะ เอ้ย และก็เพิ่นโพสต์ว่า ปีนี้ซันโสด เพิ่นว่า ปีนี้เพิ่นโสดนะ ปีนี้เพิ่นโสด ไม่มีใคร แต่มีพี่นะ อะไรอย่างเงี้ย พี่น้อง ย่องเอา พี่น้อง ย่องเอา อันใดมันสิได้ อันใดมันสิมีงานเฮ็ดนะพี่น้อง ในเมื่องานลิเกเพิ่นเข้ามาถูกช่วงพอดีพี่น้อง เข้ามาช่วงพอมันกำลังเป็นประสาทนะพี่น้อง คนนี้บ่มีคำว่ายอมแพ้ไผง่ายๆ เด้ บ่แพ้ บ่ยอมแพ้ ไม่เคยแพ้ เพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยแพ้ไผ บ่เคยยอมไผ ถึงแม้เพิ่นน่ะสิผิดก็ซ่างนะ แล้วหมู่เจ้าคิดเบิ่งน่ะ คืนนี้จะเอาลูกขึ้นเวทีด้วย เจ้าสิเอาขึ้นไปเฮ็ดหยัง หมู่เจ้าฉลองวาเลนไทน์กับผู้บ่าว เดี๋ยวก็สิมีกอดมีจูบอีกละ เจ้าบ่รู้โตนลูกติ เดี๋ยวลูกก็จะถาม แม่ทำอะไรนะ ลูกแฮ่งหวงแม่เด้ ลูกแฮ่งหวงแม่ เนื่องจากเด็กอะกำลังเรียนรู้นะ นาริตะกำลังเรียนรู้พี่น้อง กำลังแบบว่าวัยอยากรู้อยากเห็นนะพี่น้อง ส่วนพ่อเนี่ยไม่มีเรื่องผู้หญิงเลยนะ พ่อนะ ผู้ใหญ่บ้านลาวเป็นคนที่ยิ่งคนที่เขาเคยรักมาก ยิ่งทำให้เห็นแบบว่านิสัยอะไรอย่างเงี้ย เพิ่นสิขี้เดียดแฮงพี่น้อง เพิ่นน่ะสิขี้เดียดแฮงนะคะ อีหลีพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดให้เป็นตาขี้เดียด อันทางพ่อๆ น่ะ ทำตัวแบบเหมือนเด็กจริงๆ นะพี่น้อง โอ้ย ทำตัวยิ่งอยู่ยิ่งทำตัวแบบเด็ก เด็กน้อยน่ะ เด็กวัยรุ่นน่ะ ทั้งๆ ที่ตัวเองก็จะย่าง 40 แล้วพี่น้อง ทำตัวเป็นเด็กน้อย ซี้แหละ อยากคบอันผู้บ่าวเด็กน้อยน่ะ ทำตัวเหมือนเด็ก เด็กบ่เด็กธรรมดาเด้ เด็กอันบ่เต็มนี่ หมู่อันเอฟซีก็สูนนะคะ ขนาดอันคนที่คอยซ่อยด่าซ่อยหยังจั่งอีเสียมยังถอยเลย อีเสียมยังถอยเลยพี่น้อง เนื่องจากว่ายิ่งช่วยยิ่งแบบไม่เห็นคุณงามความดีของเพิ่นน่ะ ไม่เห็นคุณงามความดี ทำอะไรก็แบบว่าไม่สนใคร บ่สนไผเด้ ไผสิบอกอิหยัง ก็คือไม่สนนะ อีเสียมเขาเคยบอกนะว่า อันพ่อ ถ้าจะให้เรื่องมันเบาลงอะไรลงอะไรเงี้ย คือต้องทำตัวเป็นคน เป็นแบบคนดีนะ คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายนะ ไอ้นี่หยังยิ่งเตือนแฮ่งยิ่งหลง แฮ่งทำตัวเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลยพี่น้อง